สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะทดสอบการลงทุนในกองทุน S&P 500 นะครับ ผ่านแอปของ finnomena ด้วยการ DCA เดือนละ 300 บาท ให้ดูว่าผลของการที่เราลงทุนแม้เราจะเงินน้อยครับ ก็ยังให้ผลตอบแทน ก็ดีกว่าฝากธนาคารครับ ก็จะลอง DCA ทุกเดือนครับ เดือนละ 300 บาท โดยใช้กองทุนไทยนะครับ ค่าธรรมเนียมก็อาจจะสูงหน่อย แต่ว่ามันใช้เงินลงทุนขั้นต่ำแค่ 1 บาทเท่านั้นเองครับ โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ผมใช้แอปของ finnomena นะ ตัวนี้เป็น S&P ที่มีปันผลนะครับ ผมเริ่มลงทุนวันที่ 5 มกราเงิน 300 บาท จ่ายไปซื้อไป แล้วก็วันนี้วันที่ 7 นะครับ ใช้เวลา 2 วันครับ คือผมมีพอร์ตเก่าแล้วนะ เป็น IMF แต่ตอนนี้เป็นพอร์ตใหม่ที่ผมจะทดลองลงทุน โชว์ให้เพื่อนๆดูเลยครับว่าเงินน้อยแล้วก็ลงทุนได้ เดี๋ยวจะ DCA ให้ดูทุกเดือนนะครับ ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงก็มารอดูกันเดือนหน้านะครับ